น้องอัยยาทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรคะ
กำลังขูดให้เป็นรูปภาพลาบูบู้แบบนี้เลยค่ะ
อ๋อไหนโชว์สิ ว้าว น่ารักมากเลย มีหน้าอื่นไหม โชว์หน่อย โอ้โห น่ารักมาก มีอีกไหม ไหนไหนที่ยังไม่ขูดเป็นยังไง นี่ อ๋อ แล้วพอขูดก็จะกลายเป็นแบบนั้นเลย อันไหนลองขูดให้ดูหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง อ่ะลองขูดเลย ขูดหน้าต่อไปเลย
เดี๋ยวเราต้องเก็บรายละเอียดหน้าอะไรก่อน
นี่แม่ก็จะทำ ใช้ไม้บรรทัดเหรอคะ
อ๋อ เพราะว่าไม้น้องอายาหายค่ะ
แล้วปกติเขาใช้อะไรอ่ะ
ปกติเขา จะใช้ไม้ค่ะ
ไหนขูดให้ดูทักหน้าหนึ่งในเพื่อนๆอยากเห็นว่า ลองดูสาธิตดิ เริ่มเลย
ขูดแล้วก็จะมีสีออกมา
อ๋อ ขูดแล้วจะมีสีออกมา อ๋อ อย่างนี้เหรอ โอ้โห เหนื่อยไหม
ก็ปวดมือ
ขูด ปวดมือนิดนึง ก็สวยดีอ่ะ ใช้ไม้บรรทัดก็ดีนะ เรียบดี ไม้บรรทัดง่ายง่ายกว่าปะ แต่
ใช่ค่ะ แต่ถ้าไม้ก็จะดีกว่า เพราะว่าเป็นเส้นเล็กกว่า แต่ว่าน่าจะปวดมือกว่าไม้บรรทัดค่ะ เพราะว่ามันเป็นเส้นเล็กและภาพมันใหญ่
อย่างนี้เขาเรียกว่าสมุดภาพปะคะ หรือว่าสมุดแรกเงา
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
สมุดขูดเล่นอย่างเงี้ยเหรอ และนี่คือรูปภาพน้องอะไร
ลาบูบู้ค่ะ
เหงื่อตกเลยเหรอ โอ้โห น้องลาบูบู
นี่ขูดแป๊บเดียวได้เท่านี้เลยค่ะ
ไหน โอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอ่ะคุณเลย
มา
แม่จะทำเป็นคลิปสั้นก็ทำเป็นคลิปยาวไปเลย เอ๊ะ มันคืออะไร อย่าไปกินนะ
ใช่ค่ะ กินไม่ได้
มันเป็นยางใช่ไหมคะ โอ้ ขูดออกมาแล้วยิ่งน่ารักเลยนะ
ก็จะออกมาเป็นรูปละ นี่แหละ
เออ อย่างเงี้ยเหรอ ว้าว สุดยอดอ่ะ นี่ไปซื้อมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ได้ซื้อค่ะ
ของเมื่อวานเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแค่มีหลายหน้า มีประมาณ3หน้า
ที่โรงเรียนหนูขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอแล้วนะ เก็บไว้ซื้อหนมบ้างเนาะ เราต้องรู้จักประหยัดนะ ของเล่นที่บ้านเราเยอะแล้ว ว้าว จะเสร็จแล้วเนี่ย นี่เสร็จแล้ว ว้าว เสร็จแล้วร้องเพลงลาบูบูให้ฟังหน่อย เสร็จแล้วเอ ว้าว อาโชว์หน่อย ยิ้มหวาน น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ อันนี้ขุดครบยัง
ครบแล้วค่ะ
โอเคเปิดให้ดูทีละหน้า
เอาข้างที่ยังไม่ได้ขูดก่อนนะคะ นี่
อันนี้ทำอะไรได้เขียนอะไรเขียนเป็นจดหมายใช่ไหม
เขียนจดหมายได้ค่ะ
อ๋อน่ารักมากเลยแล้วก็มีให้ระบายสีด้วย
ที่ระบายสีแล้วก็มีรูปให้ค่ะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะภาพนี้ หน้าแรกให้จับผิดหรือเปล่า
ให้จับว่าอันไหนแตกต่างกันค่ะ
อ๋อ โอเคแล้วข้างหลังล่ะคะ ที่ขูดแล้วเป็นยังไง ว้าว
Wow.
สนุกดีเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะดูสิ ของเล่นเด็กสมัยนี้นะคะ อ่ะร้องเพลงลาบูบูให้ฟังหน่อย ลาบู
ลาบูลาบูลาบ
โอูเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณที่การรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ